สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูปุ๋ยหมักที่ อายุ สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็คือเป็นสามารถ ล้มกองเป็นปุ๋ยหมักได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ สองถึงสาม เดือนนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาล้มเราล้มกองนะ ก็ สองเดือนนี่คือใช้ได้ถ้าเรารดน้ำทุกวันนะครับ อย่างสม่ำเสมอครับ แต่ว่าถ้าเกินนั้นก็ได้เหมือนกันครับ อาจจะเป็นสามเดือนก็ได้นะครับนะลักษณะปุ๋ยหมักนะครับ ที่มัน ได้มันก็จะย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายเป็น แบบนี้นะครับ ใบไม้พวกนี้ครับจะย่อยสลายนะครับ นะแต่เท่าที่เห็นในกองเนี่ยนะครับนะ ก็คือก็ยังมีส่วนที่ไม่ย่อยอยู่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ตัวไหนที่ยังไม่ย่อยนะครับเราก็คัดออกมานะครับ ตัวไหนที่ย่อย ดีแล้วเราก็ตากแดดนะครับ ตากแดดสักหนึ่งแดดก็ได้นะครับนะเสร็จแล้วก็ นำไปใช้ได้นะครับไปใส่กระสอบไว้ก่อนก็ได้นะครับนะครับ นี่ครับก็คือปุ๋ยหมักนะครับ ที่ทำไว้ ที่เคยลงคลิปไว้ตั้งแต่ตอนที่ทำนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสอง สองถึงสามเดือนได้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือ นี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเศษกิ่งไม้พวกนี้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะมันย่อยไม่ได้แล้วไม่เป็นไร เราก็แยกออกมานะครับ ตัวไหนย่อยก็เอาตัวนั้นนะครับนะ คือเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไหนย่อยสลายเราก็ทำเอาไปใส่พืชผักของเรานะครับ นี่ครับมันจะยุบแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ไม่เติมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน มันจะยุบลงเรื่อยๆนะครับ ตามกาลเวลาของมันนะครับ ถ้าเราใส่เรื่อยใส่จนเต็มนี่ก็มันก็ไม่ไม่เป็นปุ๋ยสักทีนะครับ ก็เลยเนี่ยแหละผ่านไปสองสามเดือนก็จะยุบลงมาประมาณนี้นะครับความจริงก็จะเต็มเลยนะ นี่นะครับเห็นไหม คือเวลามันย่อยนะครับ เวลาเรา ฝนตกหรือเรารดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะ มันก็จะ ยุบลงมานะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ล้มนะครับ ก็ สามารถอยู่นานได้เกินสองเดือนก็ได้นะครับนะครับ ก็ยังเป็นปุ๋ยหมักอยู่นะครับนะ แต่ถ้าเรา สองเดือนนี่ก็คือเรารดน้ำทุกวันนะครับ แล้วก็ทุกสิบวันเนี่ยเราจะแทงไม้นะครับ แล้วก็เสียบสายยางเข้าไปให้น้ำมันเข้าไปตรงกลาง กองปุ๋ยนะครับ นะแต่เคสที่เราไม่ค่อยรดนะครับ นานๆรดทีสองสามวัน หรือเพิ่งฝนตกเนี่ยก็จะ อาจจะให้เลยเวลาไปสักสามเดือนสี่เดือนก็ก็ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า ระยะเวลาที่ เร่งด่วนนะครับที่เราอยากได้ก็คือสองเดือน นะครับแล้วก็ มีแบบเร่งด่วนที่สุดก็คือหนึ่งเดือนนะครับเนาะ หนึ่งเดือนนี่ก็จะเป็นแบบกลับกองนะครับนะกลับกองทุกวันนะครับนะแต่ว่าเราต้องทำทุกวัน กลับกองไปมารดน้ำอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็คือหนึ่งเดือนนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นสูตรสองเดือนนะครับ แต่ก็ สามเดือนสี่เดือนขึ้นไปไม่มีปัญหาครับ สำหรับปุ๋ยหมักนะครับนี่คุณภาพสูงนะครับปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับ ทดลองใช้มาแล้วนะครับผมทดลองใช้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับส่วนที่ พลังปุ๋ยหมักนะครับนะ เดี๋ยวไปดูพืชพันธุ์ที่โดนพลังปุ๋ยหมักเข้าไปนะครับ ว่าผลเป็นยังไงแต่ก่อนนี้จะตายแล้วนะครับ คือผักจิงจุ้ยฉ่ายนะครับนี่จิงจุ้ยฉ่ายนะครับให้ดูเลย นี่นะครับเห็นไหม เขาเรียกจิงจุ้ยฉ่ายนะครับไม่ได้เรียกถูกหรือผิดนะที่ไปใส่พวก ต้มเลือดหมูอะไรอะไรแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมแต่ก่อนนี้มันจะตายแล้วนะครับนี่ ก็พอดีผมโรย โรยปุ๋ยหมักนะครับเห็นไหมโรยใส่ข้างบนนะครับ นี่เห็นไหม มันฟื้นขึ้นมาแล้วก็เป็นหลายต้นเลยที่แรกต้นเดียวนะ คือจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับแล้วเจอพลังปุ๋ยหมักเข้าไป แบบสวยงามขึ้นมาเลยเห็นไหมนี่คือพลังปุ๋ยหมักนะครับ ที่แท้จริงเลยนะครับ แล้วก็ใบเตย ใบเตยนี่ก็เป็นพลังปุ๋ยหมักเหมือนกันเห็นไหม แบบนี้นะครับ ก็ทำไว้ใช้เองนะครับใครมี เศษไม้ใบหญ้านะครับอยู่บ้านอยู่เรือนนะครับ ขี้วัวก็ไปซื้อเอานะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับสำหรับปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับเนาะ นะ คือทำจากสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับแต่ <laughs> วัตถุเออจะเป็น มีคุณสมบัติ เหมือนตามหรือไม่นี่ก็ไม่รู้แต่ว่า แต่ที่รู้ก็คือมีมีความเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องซื้อเครื่องมาวัดอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ โอเคครับฝากไว้ คลิป ปุ๋ยหมักนะครับการล้มกองปุ๋ยหมักไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ